ตอนนี้เด็กต้องไปเตรียมตัวก็คือหนึ่ง เด็กต้องเอาข้อสอบมา เด็กต้องมาทำจับเวลาให้คะแนนตัวเองรอบที่หนึ่ง ไม่พอคะแนนน้อยไป จับเวลาให้คะแนนตัวเองต่อไป GAT PAT สามารถไปโหลดได้เพราะ GAT PAT เนี่ยสอบมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 ครั้งแล้วเราไปโหลดข้อมูลหรือไปโหลดข้อสอบมาแล้วมานั่งทำข้อแรก ข้อ2ทุกคนมี15พศไหมครับ นั่นแหละ มันจะมีแนวข้อสอบเก่าที่อยู่ในนั้นบางปีเนี่ยมันถอยหลังไป10 ปีแล้วไปดึงแบบเต็มๆมาเลยเป๊ะๆมาเลยอ่ะมันไม่เปลี่ยนเลยอ่ะก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องไปทำ15พศนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ชีวะเคมีนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมภาษาอังกฤษโอเคคุณไปทำมา15พศถามว่าเวลาที่เหลือทำไม่ทันทำยังไง อันนี้มันก็พระเจ้าแล้วคุณต้องเสี่ยงดวงเอาแล้ว เพราะว่าเวลามันไม่มีแล้วมันเหลือแค่นี้นะครับ1ทำข้อสอบ2ไปทำ15พศนะครับแล้วลองจับคะแนนดูแล้วก็ลองมาบวกคะแนนดูว่าของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่3ที่เด็กจะต้องสมควรทำที่สุดเวลานี้นะครับ ต้องไม่เรียนพิเศษแล้วครับ หมดเวลาเรียนแล้วครับ วันนี้มันเป็นการทบทวนทั้งหมดมันเป็นการเอาข้อสอบเก่ามา อย่างที่4ที่จะต้องทำเลยสำหรับเด็กทุกคนทำ table ตารางการอ่านหนังสือ เช่นตอนนี้เราจะไปสู่ GAT PAT เราไปสู่ GAT PAT ของการสอบในเดือนตุลาคมเวลา timing เรามีเหลือเท่าไหร่เราต้องอ่านหนังสือวิชาละเท่าไหร่วันหนึ่งเราต้องอ่านได้เท่าไหร่ นั่นแหละคุณต้องไปทำถ้าคุณจะเข้านะ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็ อย่าไปคิดอะไรมาก อะไรมาก็จับได้ก็เข้าไป มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับมันก็ต้องไปทำตามนี้สำหรับเด็ก สำหรับพ่อแม่ เวลานี้พ่อแม่สำคัญที่สุดคือให้กำลังใจสองต้องบำรุงอาหารดีๆประเคนเข้าไป อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเด็กเวลานี้มันจะไม่คิดอะไรละ นะครับเด็กเวลานี้ถ้าผมเนี่ยนะครับ เปรียบเด็กว่าอยู่ในน้ำเนี่ยเด็กกำลังว่ายน้ำหนีจระเข้เพื่อจะขึ้นสู่ฝั่ง พ่อแม่ทำอะไรครับ พ่อแม่ทำอะไรครับพ่อแม่เป็นคนคอยเอาไม้ไปตีจระเข้ครับ คือกินลูกเราไม่ได้ไงกัดลูกเราไม่ได้ก็คืออะไรพ่อแม่ต้องเป็นคนโปรเทคไง แต่ลูกเราเนี่ยกำลังจะว่ายน้ำเข้าไปหาฝั่งจระเข้กำลังจะงับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าพ่อแม่ต้องให้กำลังใจนะครับสนับสนุนส่งเสริมดูรายละเอียดนะครับเด็กอาจจะถ้าเป็นเด็กผู้หญิงผมคิดว่าง่ายหน่อยแต่ผู้ชายเนี่ยเด็กมันจะก้าวร้าวอยู่แล้วเวลานี้ นะครับ ข้อต่อไปก็คือว่าพยายามต้องดูว่าไอ้เกมเนี่ยมันต้องห่างๆแล้วครับมันต้องถอยแล้วการ์ตูนเนี่ยต้องถอยแล้วครับ มันไม่ได้แล้วเด็กเวลานี้มันไม่ได้แล้ว1 ปีที่เราจะลงทุนเวลานี้นะครับที่เราจะลงทุนการศึกษาเนี่ยมันจะคุ้มไปอีก4 ปีจนตลอดชีวิตเพราะมันคือเป้าหมายของพ่อแม่และก็ของลูกทุกคนในการที่จะเดินเข้าไป ถ้าสามารถเข้าในคณะและสถาบันที่ต้องการได้โอ้โหสุดยอด ไม่จำเป็นต้องไปเข้าคณะที่เราคิดว่าใครก็เข้าแล้วบอกว่าดีไม่จำเป็นแต่แล้วเราอยากจะไปตรงนี้บางคนเขาอาจจะ request เลยเขาอาจจะเข้าบริหารเกษตรก็ได้นะเขาไม่เอานะจุฬาธรรมศาสตร์ก็ไม่เอาก็ได้อีก นะครับแต่เราไปได้หรือเปล่าตรงนี้มากกว่า นะครับ ภาพรวมก็คือว่าพ่อแม่ต้องให้กำลังใจแล้วตอนนี้พ่อแม่ต้องไปศึกษาคะแนน ของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นว่า เช่น ลูกเราจะเข้าวิศวะจุฬา คะแนนต่ำสุดปีที่แล้วเป็นเท่าไหร่ วิศวะจุฬาคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 ใช่ไหม ถอยไปอีกปีหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 21,000 ต้น เพราะปี ไม่ใช่ปีที่แล้วนะปีถอยไปเนี่ยคะแนนของจุฬา drop ลงมากเนื่องจากว่ามันเป็น GAT PAT ครั้งที่หนึ่งคนไม่มี reference ไม่มีใครอยากจะเลือกแล้วเสี่ยงหรือเปล่าไม่เอาดีกว่าเพราะฉะนั้นคะแนนจุฬาในรุ่นของ38ของบดินทร์ drop แต่คะแนนปีที่แล้วเนี่ย 22,000 22,000 หมายความว่ายังไงเราก็ต้องไปคิด4 part อย่างที่ว่า เกรดได้เท่าไหร่ เกรด4คือเท่าไหร่ 2,000 คะแนน เกรด 3.5 คือเท่าไหร่ ถูกไหมครับไปคิดโอ้เนี่ยเราคิดว่าลูกเราได้เท่าไหร่ตอนนี้เราต้องมานั่งคิดแล้ว ต้องคิดแล้วครับมีโปรแกรม เข้าไปในเด็กดี โปรแกรมมีอยู่แล้วเด็กดี .com เคยเข้าไปไหมครับ โปรแกรมเด็กดี .com eduzone อันนี้เข้าไปได้เลยนะครับ คือโปรแกรมพวกนี้มันจะบอกเลยว่าลูกเราเนี่ยมันใกล้ไหมมันต้องไปปรับปรุงอะไรบ้างแล้วเราสมมติ GAT ออกมาสมมติเรายกตัวอย่างเช่น GAT สัก 60% แล้วกัน นะครับได้180คะแนนอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของลูกเราคือตรงนี้เราไปดูคะแนนที่ผ่านมาเนี่ยที่ลูกเราจะเข้าคณะและสถาบันเป็นอย่างนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถไปได้ไหม สถาปัตย์จุฬาไปได้ไหม ถูกไหมครับวิศวะไปได้ไหม นะครับเภสัชได้ไหมเทคนิคการแพทย์ได้ไหมสหเวชศาสตร์ได้ไหม นะครับมันก็ต้องไปดูคะแนนในฐานะพ่อแม่ต้องไปดูคะแนนแล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับต้องช่วยกันต้องสองทางตอนนี้ลูกเราคนเดียวไม่ได้ถ้าเราจะไปคณะที่ลูกเราอยากจะไปนะต้องช่วยกันนะครับ ต่อไปหลังจากที่เราไปดูคะแนนแล้วเนี่ยเราดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ เวลานี้เราก็ต้องมาวางแผนให้ลูกเราแล้วว่า ถ้า การเลือกเนี่ย ผมแนะนำนิดนึงว่า อย่าไปเลือกคณะเดียวหมดเลยเสียอันดับ วิวะวิวะวิวะ คือมันหลุดหมดเลย นะครับความชอบเนี่ยผมต้องดูว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยนะครับอย่างเด็กเนี่ย เขาอาจจะไปเลือกลักษณะเหมือนกับว่า บางคนเนี่ยนะครับไปอิงสถาบัน อะไรก็ได้ขอให้เป็นจุฬา อยากมีพระเกี้ยวเราอยู่พระเกี้ยวน้อยไปหาพระเกี้ยวใหญ่เราเรียนจุฬาอย่างเดียวเราไม่สนคณะอะไรก็ได้วิทยาก็ได้วิทยาศาสตร์การกีฬาก็ได้จิตวิทยาก็ได้บางคนหนักขนาดนั้นเลยนะจิตวิทยาก็เรียนขอให้เป็นจุฬา แต่ผมถามว่าเรียนมาแล้ว ชอบไหมชอบไหมก่อนนะ ชอบไหมอ่ะ สองเมื่อชอบหรือไม่ชอบผมไม่ได้สนใจตรงนั้นเรียนมาแล้วคุณทำงานอะไร และทำงานที่คุณทำคุณคิดว่าคุณมีความสุขหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับชอบนะเวลาเรียนเรียกว่าชอบแต่เวลาทำงานเรียกว่าความสุขคุณมีความสุขกับการทำงานไหม ข้อต่อไปก็คือผมอยากให้มองว่าคณะต่างๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปเรียนแล้วเราจบแล้วเนี่ยถ้าเรากลับลำเนี่ย เราไม่ทำอาชีพที่เราเรียนเนี่ยเราจะทำอะไร ต้องคิดเผื่อไง ต้องคิดเผื่อไงว่าไอ้เนี่ยถ้าเราไม่ทำเราจะไปทำอะไรต่อเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเราบอกเอ้ยไม่เอาเราไม่ทำแล้วจบแล้ว เราทำอย่างอื่นดีกว่าเราทำอย่างอื่นได้ไหม นะครับ มันเป็นหลักคิดเหมือนกันว่าเวลาเราจะเลือกคณะเนี่ยนะครับวิธีการเนี่ยอย่าไปเลือกผมแนะนำว่าอย่าไปเลือกวิวะหมด นะครับเพราะว่าถ้าเลือกวิวะหมดเนี่ยลูกคุณได้แน่แต่อาจจะหนึ่งไม่ได้สองไม่ได้สามไม่ได้ก็ไปได้สี่นะครับวิธีการก็คือว่าเวลาการเลือกคณะนี่ก็สำคัญนะ อันดับหนึ่งเลือกยังไงอันดับสองเลือกยังไงอันดับสามเลือกยังไงอันดับสี่เลือกยังไง ตอนนี้ถามจริงครับมีในใจเลือกอยู่ไหมว่าจะเลือกยังไงเนี่ย คะแนนเต็ม 30,000 คะแนนนะครับตัวระบบการสอบ admission ระบบการสมัคร 30,000 คะแนน ผมมีวิธีแนะนำว่า คณะที่หนึ่งเลือกจินตนาการ ไม่สนใจคะแนน มันลบเท่าไหร่เรื่องของมัน ทุกได้จบ อย่างปีรุ่น 38 เนี่ย เขาลบจากอันดับสุดท้ายของวิศวะจุฬาไป800 กว่าคะแนน ติด จินตนาการเลือกเลย อันดับสองเลือกลักษณะที่คะแนน ใกล้เคียงกับปีที่แล้วถ้าบางคนบอกว่าไม่เอากลัวหลุดก็ไม่เป็นไรเหนือกว่าประมาณ300-500 คะแนน อันดับสองอันดับสามเนี่ยนะครับผมบอกจริงๆต้องบวกกว่า ปีที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยแล้วนะครับอันดับ3ประมาณ 1,800 ถึง 1,000 คะแนน อันดับ4นี่ต้องโอเวอร์ที่ 1,500 คือ1 2 3ไม่มา4ยังไงก็ติด 1,000,000% โอกาสหลุดไม่มีอยู่แล้ว เด็กบดินทร์เนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ย ทั้งหมด16ห้องเนี่ย ติดมหาวิทยาลัยของรัฐต่อปีประมาณ 85% แต่ ติดคณะและมหาวิทยาลัยที่เป็นความต้องการหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ถ้าจะติดก็คือต้องทำงานหนัก ถ้าอยากจะติดเพราะว่าไอ้ที่ติดเนี่ยก็คือสิ่งที่ถูกคิดว่าโอเคมันเป็นสถาบันหรือคณะที่ดีที่สุดมันก็ต้องทำงานหนักคะแนนก็ต้องสูงขึ้น คะแนนต่ำมันก็เดินเข้าไปไม่ได้ ทีนี้ข้อหนึ่งก็คือว่า ในการที่เราจะเลือกคณะเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยนะครับมั่นใจแล้วเราเลือกคณะแล้วเนี่ยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับการเลือกคณะนี่เปลี่ยนได้ ก็จ่ายเงินไปเรื่อยๆครับจนเอาครั้งสุดท้าย นะครับถ้าเราคิดว่าเราไม่พอใจเราก็เลือกไปเลือกไปเลือกไปจนเอาครั้งสุดท้ายครับเขาเอาครั้งสุดท้ายเป็นหลักการเลือกคณะ นะครับทีนี้เด็กเนี่ยจะมี pressure จากนะครับกระบวนการในห้องเรียนหลังจากเดือนมกราคมกุมภาไปแล้วเด็กบางกลุ่มจะเกิด pressure สูงเนื่องจากว่าเพื่อนในห้องติดตรงไปแล้วติดโควต้าไปแล้วติดกสททไปแล้ว เราเลย อยู่ตรงไหนเนี่ยยังไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเลยเด็กจะมี pressure ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พ่อแม่ก็ต้องสำคัญในการที่ไป control เด็กด้วย นะครับ ทีนี้ ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในนี้ทั้งหมดเนี่ยมาจากหลากหลายห้องใช่ไหม ผมไม่รู้ยังด่าในห้อง8ใช่ไหม มันมีสายศิลป์เลยไหม2 3 4 5มีไหม มีด็อกเตอร์คนเดียวนะ ทำไมเขาไม่มาล่ะไม่รู้นะ <laughs> ไม่ผมจะได้พูดหลักๆไปเลยไงว่าโอเคเราจะพูดสายอย่างเงี้ยสายวิทย์ไปเลยอย่างเงี้ย เราจะไม่พูดสายศิลป์เนี่ยนะรัฐศาสตร์นิติศาสตร์นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์เงี้ยเราจะไม่พูดแล้วไงดีไหม เพราะถ้าพูดไปไม่มีใครสนใจเนี่ยสนใจ
สนใจ
นิเทศเหรอ นิเทศกับวารสารเนี่ยผมมีข้อคิดอยู่ข้อหนึ่งว่านะครับเด็กที่จะเรียนจริงๆต้อง create เป็นนะครับนี่สำคัญนะคือถ้าไปเรียนตามระบบโดยทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ละ นะครับถ้าเรา create ไม่ได้เราไม่สามารถที่จะ สร้างสรรค์ผลงานได้ผมคิดว่าเราเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ นะครับเรียนไปก็อาจจะต้องไปทำอาชีพอื่น แล้วทีนี้นิเทศก็ต้องไปมองแล้วตอนนี้ถ้าเราจะเข้าเรียนเราต้องมอง major ของเราแล้วสาขาอะไรครับวิทยุโทรทัศน์สาขาอะไรเรียนเป็นผู้กำกับไหมเรียนเป็นอะไรไหมเนี่ยหนังสือพิมพ์สิ่งพิมพ์ไหมอะไรเงี้ยนะครับต้องดูด้วยอันนี้มันค่อนข้างที่เราต้องไปดูคะแนนแต่นี่คะแนนผมไม่รู้นิเทศเนี่ยเขาใช้ GAT แล้วก็ใช้ PAT ไหม PAT อะไร PAT 1ใช่ไหม GAT 30%
แค่ประมาณ
10% นิเทศไม่น่าจะใช้คณิตศาสตร์นะ ไม่น่าจะใช้คณิตศาสตร์
เขารับสายวิทย์เยอะ เขาแตกสาขาคือรับสายวิทย์กับสายศิลป์แต่มาสายวิทย์มากกว่าสายศิลป์ จะ
ผมมีข้อแนะนำอยู่นิดนึงนะว่า อย่างจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการเรียนตรงนี้นะเราน่าจะมองลักษณะเหมือนกับว่า อย่างนิติศาสตร์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าเรียนนะ นิติศาสตร์เนี่ยแต่บางคนไม่สนใจ ไม่รู้เรียนก็ไปท่องไปจำไปอะไรเงี้ยนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าสายวิทย์เนี่ยถ้าเราเรียนมาฟิสิกส์ชีวเคมีเนี่ย ในจำนวนสายวิทย์ทางด้านวิศวะวิทย์ สถาปัตย์วิทย์แพทย์เนี่ย มีอยู่ประมาณที่ เกือบ 20% นะครับ ที่เวลาเข้ามาหาวิทยาลัยเนี่ยเปลี่ยน field เลย ไม่มาทางสายวิทย์เลยทิ้งวิชาวิทยาศาสตร์ไปเลย ไปเข้าจิตวิทยาไปเข้านิเทศไปเข้า นิติศาสตร์ ไปเข้าอักษรศาสตร์อย่างนี้เลย นะครับคือเขาเปลี่ยนแนวเลยประมาณ 20% คือถามว่าทำไมเขาเปลี่ยนแนวเขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้ตัวตนจริงตอนที่มาเรียนม.4 แล้ว ว่านี่ไม่ใช่ทางเรา แต่มันเปลี่ยนไปไม่ได้แล้วเพราะว่าการเปลี่ยนในประเด็นเนี่ยมันต้องสลับตัวไง และสายศิลป์ที่ไหนก็จะขึ้นมาเรียนสายวิทย์ล่ะเกรดเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเรียนไปจนจบไป นะครับผมถึงบอกเวลามองบางทีก็ต้องมองหลากหลายอย่าไปมอง อย่างใดอย่างหนึ่ง ผมกำลังมองว่าวันนี้เรียนวิศวะมีโอกาสตกงานสูง มีโอกาสตกงานสูงไม่เหมือนรุ่น นี่เป็น รุ่นเดียวกันไม่เหมือนรุ่นเราที่แบบ มันเรียนแล้วมันได้งานเลยอ่ะวันนี้มันไม่ใช่อ่ะวันนี้บอกว่าไปเรียนวิศวะคุณจะเรียนวิศวะอะไร คุณจะเรียนวิศวะ ปิโตรเคม ผมก็ถามว่าปิโตร